ตอนนี้อยู่ที่สตูดิโอไมสันมิดี้สตูดิโอ ในเวลาเช้ามากกว่าปกติทั่วไปนะคะ เรานัด วงเรามา แล้วก็นัดหลาย ๆ ทีมงานมา วันนี้เป็นวันที่ต้อง work กับอัลบั้มใหม่ นะคะ ซึ่งยัง crowdfunding อยู่ ช่วยไปสนับสนุนกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้สตูดิโอทัวร์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไมสันมีดี้สตูดิโอนะคะ สตูดิโอที่ Lukpeach มาทำเพลง และเป็นสตูดิโอของโปรดิวเซอร์ Lukpeach เมฆมาชินะนั่นเองนะคะ
Hello.
นี่แหละนี่ แล้วก็เหตุผลที่ Lukpeach มาทำเพลงกับเมฆแล้วก็มาทำที่สตูดิโอนี้เพราะว่า Lukpeach เลือกโปรดิวเซอร์ที่ Lukpeach รู้สึกว่าทำงานด้วยแล้ว get Lukpeach สบายใจ แล้วก็เข้าใจการที่ Lukpeach จะสื่อสารผ่านเพลง ผ่านอะไรก็ตามนะคะ ซึ่งเมฆ get Lukpeach มากๆในด้านเพลงแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็การเมฆเก่งมากๆเลยในการถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเพลง และอีกเหตุผลหนึงก็คือเราได้เจอเพื่อนพี่น้องใน band ของเรานั่นเองเวลามาทำเพลงที่สตูดิโอซึ่ง Lukpeach สบายใจมาก ฮิฮิ
ไงเพื่อน
นี้ที่เห็นนะคะก็คือเรามาทำเพลงในอัลบั้มเต็มของ Lukpeach ก็คือ Guilty Pleasure อัลบั้มซึ่งสามารถสนับสนุนได้อยู่นะคะ ตอนนี้เปิดวันสนับสนุนมากขึ้นแล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับฟังบทเพลงทุกบทเพลงทั้ง 13 บทเพลงเลยจากอัลบั้มนี้นะคะ นี่เห็นไหมทุกๆคนตั้งใจมาทำงานมากๆเลย เป็นบรรยากาศที่ Lukpeach คิดถึงมากๆเลยนะคะ หลังจากแบบว่าโควิดและสถานการณ์ต่างทำให้พวกเราไม่ค่อยได้เจอกัน พอแบนด์เรากลับมาเจอกันเหมือนครอบครัวกลับมาเจอกันอีกครั้ง มันมีความสบายใจ มีความรู้สึกสนุกสนานตลอดเวลาเลยในการทำงาน และ Lukpeach ก็ happy มากมากเลยค่ะ
ห้องน้ำทำไมไม่เข้า
กับไอเจมส์กับไอเคียวอ่ะ
มันยาวไงแล้วพี่ไม่ได้เล่นกีตาร์นาน
แล้วมัน
กดแต่เกม
เกมก็ต้องตัด
โอ้อีเมจ
ตื่นเช้ามาก็ต้องตัด
โดน
กดแต่เกม
ทำไมไม่แล้วทำไมต้องตัดอ่ะเวลาเล่นกีตาร์
ว่านี่ไงมือซ้ายมันจะกดเป็ดไม่ลงไง
ต้องตัด
ใช่มัน
ใช่
จริงปะเนี่ย
กดไม่ลง
ใช่
เกมมือเบสต้องตัดมือขวามือซ้ายต้องตัดมือกีตาร์ตัดมือซ้าย
อ๋อ
จับแต่ M4
ใช่มือเบสใช้นิ้วดีดตรงมือขวาไง
อ๋อ
มือกีตาร์ใช้เฟสจับ
อ๋อ
แต่ว่ามือเบสผมเนี่ยชอบใช้ลิ้น
ลิ้นมันจะแข็งแรงกว่านิ้วไง บางทีฝึกลิ้นมามากกว่านิ้วไม่รู้เป็นไรไอ้นี่ทำให้กูดูแย่
ระหว่างที่ให้เจมส์อัดเบสนะคะ เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ กลับมาที่ในสตูกันต่อนะคะ มีทั้งการทำงาน แล้วก็มีทั้งการพักผ่อน ซึ่ง Lukpeach ก็มักจะซื้อขนมมาให้ และนี่ใครเนี่ย ดีจัง Lukpeach ค่อนข้างรัก แล้วก็ค่อนข้างหวง band ของตัวเองมากๆเลย ซึ่ง Lukpeach ไม่ได้เรียกพวกเขาว่า backup หรืออะไรถึงเขาจะถูกเรียกว่า backup ในนามแบบว่าทางดนตรีก็ตาม แต่ทุกครั้งที่ Lukpeach ได้เล่นดนตรีกับเน เกม แดน เจม ออฟ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาด้วย Lukpeach ก็จะรู้สึกสบายใจเสมอ รู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่ band ของ Lukpeach นี่คือสมาชิกครอบครัวของ Lukpeach ทั้งหมดเลย ทุกคนที่อยู่ตรงนี้และอยู่ในชีวิต Lukpeach ตอนนี้ Lukpeach รู้สึก appreciate แล้วก็ Lukpeach รู้สึกยินดีมากที่มีพวกเขาในชีวิตมาหลายๆปีนี้ ดีใจมากๆที่มีคนเหล่านี้อยู่ในชีวิตและได้รู้จักค่ะ ระหว่างที่ Lukpeach เครียดไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ตอนนี้ก็อัดเพลงที่2แล้วกำลังจะตายแล้ว เจ็บหัว
เพลงที่2แล้ว แล้วก็จริงๆ Still เป็นเพลงที่จะเอามาทำใหม่2รอบ ซึ่งทุกคนจะได้ฟังกันนะคะ แก้มใหญ่จัง
มันต้องดึง
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
พี่ว่าหลังจากที่ทุกคนเห็นคลิปมาสักพักหนึ่งแล้ว ทุกคนน่าจะเข้าใจบรรยากาศการทำงานของ Lukpeach ในการทำเพลงและทำอัลบั้ม ซึ่งหลายๆครั้งมันก็มักจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ Lukpeach ก็หวังว่ามันจะ always แล้วก็คงรักษาสภาพแบบนี้เสมอ และเป็นพวกเขาเหล่านี้ที่อยู่ในชีวิต แล้วก็ช่วยสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็เป็นกำลังใจ แล้วก็คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจ โอ๊ย ไม่รู้จะพูดอะไร คือรู้สึกดีมากๆที่เข้าสตูดิโอและมี band Lukpeach และมีคนหลายๆคนเหล่านี้ support Lukpeach ค่ะ ส่วนสุดท้ายนี้ Lukpeach จะทิ้งท้ายไว้กับภาพที่ทุกคนเหนื่อยล้าจากวันนี้นะคะ แล้วก็นั่งคุยเรื่องคริปโตกัน โดยมีอาจารย์เมฆมาชินะเป็นผู้สอน แล้วก็ฝากทุกคน subscribe ติดตาม Lukpeach และเจมส์ต่อไปด้วยค่ะ
This is the worst breakup in the history of the world.